เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้แสดง พระธรรมเทศนาเรื่องของ มนุษย์ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ในครั้งพุทธกาล องค์พระศาสดาทรงปรารภ ซึ่งมานพชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ในเมืองชื่อว่าสาวัตถี ในครั้งนั้น พราหมณ์ผู้เป็นบิดาของมัฏฐกุณฑลีนั้นชื่อว่า อตินกะ พราหมณ์อตินกะ รักมัฏฐกุณฑลีมาก จึงได้ ไปหาช่าง ให้กระทำซึ่งเครื่องประดับ ให้ทอง เป็นกำเนิด ให้บุเป็นทองนะ ทำเป็นตุ้มหูอันเกลี้ยง ให้แก่ลูกชายที่ชื่อมัฏฐกุณฑลี ต่อมาไม่นาน มัฏฐกุณฑลี ก็ได้ป่วยเป็นโรคผอมเหลือง ในหน้าฝน ทีนี้ มารดาก็แลดู ซึ่งบุตรก็กล่าว พูดก็พราหมณ์ว่าพราหมณ์ โรคเนี่ยมันเกิดขึ้นแก่บุตร ของเรานะ ท่านยังไม่ไปหาหมอมารักษาอีก พราหมณ์ก็บอกว่า เดี๋ยวก่อน เราเนี่ยกำลังจะไป เธอจะต้องเตรียม รางวัล ทรัพย์นะ เอาไปให้หมอ ด้วย นางพามณีนั้นก็เตรียมทรัพย์ให้พราหมณ์ไป ทีนี้ว่าทรัพย์มันไม่พอไม่รู้จะทำยังไง ก็ความรักลูกก็ เอาไปแค่นั้นนะเท่าที่มีก็ไปหาหมอที่กระทำซึ่งยา พอไปถึงหมู่บ้านที่หมออยู่ หมอมีหลายคน พราหมณ์ก็ถามว่า หมอคนไหนก็ทำยาได้บ้าง หมอคนหนึ่งก็บอกว่าผมก็ทำได้โรคผอมเหลืองเนี่ยผมรักษาได้ผมมีเปลือกไม้อยู่เนี่ยพราหมณ์มาไปเถอะ พราหมณ์ก็ให้ ให้ทรัพย์ไป ก้อนหนึ่ง พอมาถึงบ้าน ก็มาเห็นญาติเต็มบ้านเลย นั่งอยู่ที่บ้าน ก็เห็นแล้วว่า มัฏฐกุณฑลีนั่นนะ ได้สิ้นชีพแล้ว ก็บอกญาติญาติช่วยกันนำร่างจากในที่นอนของมัฏฐกุณฑลีเนี่ยออกมาไว้ที่ระเบียงในภายนอกของบ้านนะนะ ในวันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกแล้ว จากสมาบัติ พระองค์มีพระกรุณาใหญ่ พระองค์ก็ทรงตรวจดูซึ่งโลก ด้วยพระจักษุของพระองค์ก็ ประทอดพระเนตรเห็น เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้ มัฏฐกุณฑลีเนี่ยก็ปรากฏในข่ายของพระญาณ ของพระองค์ ที่นอนอยู่ใน ที่ระเบียงนะ พระศาสดาก็ทรงเห็นคุณมัฏฐกุณฑลี แล้ว พระศาสดาก็ทรงใคร่ครวญอยู่ว่าเราจะต้องไปที่เรือนนั้น เพราะว่า อันว่ามัฏฐกุณฑลีนั้นสมัยที่ยังไม่สิ้นชีวิตเนี่ย ได้ยังจิตให้เลื่อมใส ในเรา ทีนี้ สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไปบังเกิด ในวิมานอันวิการแห่งทองอันประกอบแล้วด้วยโยชน์สามสิบ ในเทวโลกที่ว่าดาวดึงส์ เป็นผู้มีพันแห่งนางอัปสรเป็นบริวาร ต่อมาโยม พราหมณ์เนี่ยก็นำ ลูกของตัวเองอ่ะมัฏฐกุณฑลีเนี่ยไปเผา ก็เที่ยวไปร้องไห้อยู่ในป่าช้า ว่า บ่นว่าลูกน้อยของเราไปไหนลูกน้อยของเราไปไหน ทีนี้ ที่กำลังเผาเนี่ย มัฏฐกุณฑลีก็ไปบังเกิดแล้วเป็นเทพบุตร ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลี ซึ่งมีอัตภาพ ขาวุธสามเป็นประมาณ อันประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องประดับ มีเกวียน หกสิบเล่ม มีพันนางนากับสามเป็นบริวาร มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรเนี่ย ก็ตรวจดูว่าเอ๊ะ สมบัติที่ประกอบด้วยสิริอันอันเราได้เนี่ยมันเพราะกรรมอะไรที่เราทำเนาะ ก็ตรวจดูก็รู้แล้วว่า ตอนสมัยเรายังมีชีวิตอยู่ เราได้ยังจิตเลื่อมใสในพระศาสดา จึงได้ซึ่งสมบัตินี้ ทีนี้เทพบุตรวิสัชลีก็นึกถึงบิดาคือพราหมณ์เนี่ย ไม่ไปตามหมอมากระทำยาให้เรา เพราะความกลัวแต่ว่าทรัพย์มันจะหมด คิดแล้วทำไมว่าเทพบุตรมัฏฐกุณฑลีก็ไปที่ป่าช้าเลยโยม ก็นึกในใจว่าเดี๋ยว จะทำเรื่องแปลกๆอ่ะ ที่เรามาด้วยเพศของมัฏฐกุณฑลีเนี่ยจะมานอนร้องไห้ในป่าช้าเนี่ย เพราะความไม่ชอบใจในพราหมณ์ ที่ว่าไม่ทำยาให้ ทีนี้พราหมณ์ก็ถามว่า ท่าน ท่านเป็นใคร เทพบุตรมัฏฐกุณฑลี ก็ตอบพราหมณ์ว่า พ่อ ผมนั้นเป็นมัฏฐกุณฑลีเป็นเป็นลูกของพ่อนั่นแหละ ทีนี้พราหมณ์ก็สงสัยก็ถามว่าอ้าว แล้วเองไปเกิดแล้วที่ไหน มัฏฐกุณฑลีก็บอกว่าผมได้ไปเกิดแล้วในภพชื่อว่าดาวดึงส์ พราหมณ์ก็ถาม ด้วยความสงสัยอีกว่า แล้วเองไปเกิดในภพชื่อว่าดาวดึงส์ทำกรรมอะไร เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีก็บอกว่าผมเนี่ยมีตอนที่มีชีวิตอยู่พ่อผม ทำใจเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าอ่ะ จึงได้วิมานไปบังเกิดในสวรรค์เนี่ย จริงๆพ่อเห็นนี่แหละมีเกวียนหกสิบเล่มมีพันแห่งนางอัปสรเนี่ยเป็นบริวารด้วย ในขณะนั้น เทพบุตรมัฏฐกุณฑลี ที่นอนอยู่ ก็ทรงทราบแล้วว่า พระศาสดาเนี่ย ทรงเปล่งรัศมีมาแวบหนึ่ง เขาคิดแล้วว่าแสงสว่างนั่นมันเป็นแสงสว่างอะไร พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีความขวนขวายเพื่ออันถวาย ซึ่งทาน ต่อมาไม่นานเนี่ย พระตถาคตเจ้าเนี่ย ก็ บอกมัฏฐกุณฑลีว่า เธอมีใจเลื่อมใสในเรานะจึงได้ไปบังเกิด ในวิมานอันวิการแห่งทองอันประกอบด้วยโยชน์สามสิบในเทวโลก ถึงแม้ว่าพราหมณ์จะเผา ซึ่งสรีระหรือร่างของเธอ เศร้าโศกเสียใจ แต่ว่า เธอ ก็ยัง โชคดีจะได้ไปเกิดในสวรรค์นะ ทีนี้ พราหมณ์ก็เห็น ซึ่งมัฏฐกุณฑลีแล้ว ก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้น พ่อเนี่ย จะทำตามเหมือนที่เจ้าทำ คือจะยังจิตให้เลื่อมใสในพระศาสดา ดังกล่าวมาแล้วนี้นะ ในการที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนานี้ญาติโยมทั้งหลาย เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีก็เป็นตัวอย่าง ให้เราได้เห็นว่าการที่เราทำจิต ของเรานั้นให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนนั้น อานิสงส์ก็ <coughs> จะได้ อย่างที่อาตมาภาพดังวิสัชนามานี้นะ ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีอายุยืนนานมีผิวพรรณผ่องใส มีความสุข มีร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร